ฉันมีลูกผู้ชายอยู่คนเดียวฮะแล้วดันมาเป็นตุ๊ดมาเป็นเกย์อย่างเงี้ยเอ็งไม่อายชาวบ้านเขาไงวะฮะ แต่ข้าเนี่ยอายเว้ย
พ่อบอมเลิกไม่ได้
ผมสองคนรักกันนะครับ แล้วผมก็อยากให้พ่อให้โอกาสผมได้พิสูจน์ตัวเองว่า ผมกับบอมรักกันแค่ไหน
พิสูจน์อะไรข้าไม่พิสูจน์อะไรทั้งนั้น ไอ้บอมเอ็งพาคู่ตุ๊ดเอ็งออกไปจากบ้านข้าเดี๋ยวนี้ ออกไปสิ
มาแล้วพ่อมาแล้ว
มายืนรออะไรกันเนี่ยฝ้าย
แกโดนแน่ๆ
ฟ้องพ่ออะไรอีกเนี่ย
พ่อ
เอ็งไปไหนมาไอ้บอมฮะ
บอม
โอ้ยก็บอกพ่อไปสิว่าหนีเอาไปหาผัวมา
ไอ้ฝ้าย
ทำไมฉันพูดเรื่องจริงก็พี่หนีเอาไปหาผัวฉันน่ะฟ้องพ่อมาแล้วว่าพี่มีผัว
ว่าไงบอมพูดความจริงมาว่าใช่หรือไม่ใช่
พ่อบอมขอโทษบอมผิดไปแล้ว อย่าห้ามบอมเลยนะ
ฉันบอกแกกี่หนแล้ว ว่าให้แกเลิกทำตัวแบบนี้ฮะ ฉันมีลูกผู้ชายอยู่คนเดียวฮะแล้วดันมาเป็นตุ๊ดมาเป็นเกย์อย่างเงี้ยเอ็งไม่อายชาวบ้านเขาไงวะฮะ แต่ข้าเนี่ยอายเว้ย
พ่อบอมเลิกไม่ได้ พ่อเข้าใจบอมนะ นะพ่อ
ฉันไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นไม่เอา ฉันบอกให้เลิกแกก็ต้องเลิก แต่ถ้าแกยังไม่เลิก แกก็ไม่ต้องเรียกฉันว่าเป็นพ่อ
พ่อ
อุ้ยเป็นผู้ชายดีๆไม่ชอบอ่ะชอบเป็นตุ๊ดเหรอเอ้ยมีผัวด้วยไปเลิกซะนะ
โอ้ย
ฮัลโหลบอม
ฮัลโหล
บอม ทำไมบอมเป็นอะไรอะทำไมบอมไม่พูดอะ รู้ไหมว่าตู่เป็นห่วงบอมแค่ไหนอะบอมเงียบไปแบบนี้ตู่ใจคอไม่ดีเลยนะ
ตู่ บอกว่าเราเลิกกันเถอะนะ
บอม ทำไมบอมพูดแบบนี้อะ เรารักกันไม่ใช่เหรอ
ผมรักตู่นะ แต่พ่อเขาไม่ยอมรับเป็นตัวบอมอะ
บอม ใจเย็นๆนะ เอางี้ เดี๋ยวเราออกมาเจอกันที่ร้านซักรีด แล้วมีอะไรเนี่ยค่อยๆพูดกัน ค่อยๆแก้ปัญหากันนะบอม เดี๋ยวตู่รอนะ
ทำไมอะ ทำไม
อันแน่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 พี่บอมเดี๋ยวก่อนสิ นี่ อุ้ย หอบเสื้อผ้าจะไปไหนอะ
ไม่เห็นหรือไงไม่มีตาเหรอฉันถือตะกร้าผ้าฉันก็ต้องไปซักผ้าสิ
เอ้ยเดี๋ยวนี้ปากดีขึ้นเยอะเลยนะพี่ เฮ้ยพี่ อย่าบอกนะ ว่าพี่อะ แอบนัดเจอผัว ใช่ไหมพี่แอบนัดเจอผัวใช่ไหมหนูไม่บอกพ่อหรอกนะพี่บอกมานะแอบนัดเจอผัวใช่ไหม
โอ๊ยผัวเลย โอ๊ยผัวอะไรของแกเนี่ยฮะถ้าแกพูดอีกทีนะฉันจะตบปากแกนะ
จะพูดก็มันเป็นเรื่องจริงอะทำไมพี่ยอมรับความจริงไม่ได้อะพี่บอมมีผัวพ่อพี่บอมจะไปหาผัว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 นี่อย่าออกไปนานนะเดี๋ยวจะฟ้องพ่อให้พ่อตีรีบกลับมานะ
โอ๊ย ไปแล้ว
หนีไปหาผัว
ตู บอม
บอม ตู่คิดว่าบอมจะไม่มาแล้วนะ บอมอย่าทำอย่างนี้อีกนะ มีอะไรก็คุยกัน อย่าหายไปแบบนี้อีก ตู่ไม่สบายใจ
ตู่ บอกว่าเราคงไปด้วยกันไม่ได้หรอก พ่อไม่ยอมแน่ และบอมเองอ่ะ ก็ไม่อยากทำให้พ่อผิดหวังแล้วก็เสียใจด้วย
ไม่สิบอม ไม่พูดอย่างนี้นะ เราสัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นให้ได้ว่าเรารักกัน เราจะร่วมแก้ปัญหาซึ่งกันและกัน บอมพาตู่ไปหาพ่อนะ ตู่จะไปพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็น ว่าตู่อยากดูแลบอม
อย่าเลยตู่ พ่อไม่เข้าใจเราหรอก
เชื่อตู่สิ ให้ตู่ได้พิสูจน์ให้เขาเห็น ตู่จะไปบอกเขาเอง ว่าตู่จะดูแลและปกป้องบอม
โอ
ฝ้ายดูดิ
้ยต้นนี้นะอายุมากกว่าหนูอีกพ่อ
ต้นนี้ นี่ต้นนี้พอปลูกมานานแล้ว
พ่อ บอมพาตู่มาหาพ่อ
เอ็งพามาทำไมฮะ บ้านนี้ไม่รับคนผิดเพศเว้ยออกไปเดี๋ยวนี้ไป
พ่อครับ ผมสองคนรักกันนะครับ แล้วผมก็อยากให้พ่อให้โอกาสผมได้พิสูจน์ตัวเองว่า ผมกับบอมรักกันแค่ไหน
พิสูจน์อะไรข้าไม่พิสูจน์อะไรทั้งนั้น ไอ้บอมเอ็งพาคู่ตุ๊ดเอ็งออกไปจากบ้านข้าเดี๋ยวนี้ ออกไปสิได้ยินไหม
พ่อ ใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวพ่อจะเครียดเปล่าๆ พี่บอม พาแฟนพี่ออกไปสิ ไป
ถ้าพ่อต้องการอย่างนั้นก็ได้นะ ถ้าพ่อไม่ยอมรับในตัวบอมในสิ่งที่บอมเป็นบอมก็จะไปใช้ชีวิตอยู่กับตู่แล้วบอมก็จะไม่กลับมาให้เห็นหน้าอีกเลย เราไปกันเถอะตู่
ไอ้บอม ไอ้บอม
พ่อ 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 พ่อเป็นไรอ่ะ พ่อ
พ่อเป็นอะไรไม่รู้ช่วยพ่อด้วยดิ
ไม่เป็นไรนะใจเย็นๆพี่เป็นหมอ
ตู่ช่วยพ่อบอมด้วยนะตู่ให้พ่อบอมเป็นอะไรนะตู่ พ่อ
พ่อ
ตู่เป็นไงบ้างอ่ะ
พ่อ พ่อไม่เป็นไร พ่อ พ่อ
พ่อ พ่อ พ่อ
ค่อยๆนะพ่อ
พ่อ
พ่อ พ่อไม่เป็นอะไรแล้วนะจ๊ะพี่ตู่เขาเป็นหมอเขาช่วยพ่อไว้แล้วจ้ะ
พ่อ บอมต้องขอโทษพ่อด้วยนะ ที่บอมเป็นลูกไม่ดี ทำให้พ่อเสียใจอ่ะ ต่อไปเนี้ยบอมจะทำตามใจพ่อทุกอย่างเลยอ่ะพ่ออยากให้บอมเป็นอะไรบอมก็จะเป็นให้พ่อ
ผมต้องขอโทษพ่อด้วยนะครับ เพราะผมเลยอะทำให้พ่อต้องเป็นแบบนี้
พวกแกไม่ต้องมาขอโทษพ่อหรอก มันผิดที่พ่อเองแหละ เพราะว่า สิ่งที่พ่อเป็นวันนี้ มันทำให้พ่อรู้ว่า ชีวิตคนเรามันสั้น และอีกอย่างหนึ่ง พ่อเองก็อยากจะอยู่กับลูกนานๆตั้งแต่นี้ต่อไปนะลูกนะ ลูกจะทำอะไรจะเป็นอะไร พ่อจะไม่ขัดขวางลูกแล้วล่ะนะขอให้ลูกพ่อเป็นคนดีแล้วก็อยู่กับพ่อแบบนี้ไปตลอดไปนะ
แล้วพ่อไม่อายคนอื่นเขาหรอ ที่พ่อมีลูกแบบนี้
พ่อไม่สนใจใครแล้วล่ะ เพราะว่าพ่อรู้ว่าสิ่งสำคัญในชีวิตของพ่อก็คือ ลูกทั้งสองคน ลูกทั้งสองคน
บอมขอบคุณพ่อมากนะครับ ที่พ่อเข้าใจบอมอ่ะ
พ่อครับ ผมก็ต้องขอบคุณพ่อนะครับ ที่ให้โอกาส ให้ผมกับบอมได้คบกัน
ไม่เป็นไรแล้วนะพ่อ
กอดกันเลยครับ
พ่อ